กรรมและผลของการกระทำสิ่งที่ควรรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกรรมพิกุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจพิกุทั้งหลายนิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลาย นิธานะสัมภะคือเหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะพิกุทั้งหลายเวมัตตาแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าพิขุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ภิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าเวมัตตาคือความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลายภิกุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่าภิกุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ว่ามีอยู่สามอย่างคือวิบากในทิฏฐธรรมคือปัจจุบันหรือว่าวิบากในอุปป,ปัปชะคือในเวลาต่อมาหรือว่าวิบากในอัปปะปริยายะคือในเวลาต่อมาอีกพิกุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลายพิกุทั้งหลายกรรมิโรธเป็นอย่างไรเล่าพิกุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะอริยะอัตถังคิกมักนี้นั่นเองเป็นกรรม,มนิโรธคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากรรมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ